นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เธอคือคนที่เธอรักกัน นี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉัน
ทุกอย่าง อยากจะ
บอกเธอคำว่ารักที่เธอให้มา คือเพลงแห่งหัวใจ
โอเค เออไม่เป็นไรโอเค
แล้วถ้าต่ำกว่านี้ นิดนึงได้ไหมคะ
อยากอยากจะลองดูใช่ไหมอ่าได้ลบหนึ่งลองดูว่าเขาอยากลอง
อยากลองดูค่ะ ลองดูหรือขึ้นเสียงดี
ลบหนึ่งก็คือครึ่งเสียงลูก
หนูแค่ลองดูนะ
อืมแต่ครูชอบซาวเนี้ยเพราะดี
มันมันเดี๋ยวมันจะบางไปแล้วมันจะไม่ชัดเจน
หนูต้องเพิ่มจากตรงนี้สิคะไม่ใช่เพิ่มจากการลดคีย์ <laughs> อ่า มา มา
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ
ดีครับ
เธอคือเพลงแห่งฝันดีทุกคืน จากชีวิตที่หลับไม่ลง
อ่าดีครับไปเลย
เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตา ให้เป็นแรง
ให้เป็นแรงบวก
ทำให้ฉันยังอยากสู้ไป
อ่าได้อันนี้ก็ได้หายใจลึก
นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ
ลุกนะ เอา
เธอคือคนที่เธอรักกัน นี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอ
เอานี้ดีกว่า การพลาดเสียงพลิก
แทนคำว่ารัก
เอาคีย์นี้ครูเอาคีย์นี้ การพลาดเสียงพลิก การเสียงพลิก
แต่อันเมื่อกี้มันสบายกว่า
น่ะอีกแล้ว แต่ฟังซาวนะโอกาสเสียงพลิก
พี่ว่าลบหนึ่งดีกว่า
เออลบหนึ่งดีกว่าเชื่อดิ เออมันไม่รู้สึกอะไรหรอกโลกจริงๆความรู้สึกเท่านั้นเองที่หนูกำลังกำหนดคีย์อยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่วิธีการร้องแล้วมันเป็นความรู้สึกของหนูนะว่าหนูจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ นึกออกไหมอุ่นอุ่นมาก็เพราะดี
เอา พี่ว่าเอาโชว์ดีกว่าเพราะว่าวันนั้นต้องมีชุดมีอะไรด้วย
เออเอาโชว์ดีกว่า
ค่ะ
เออ
save save ไว้ดีกว่า
save ไว้ดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวปิ้นบนเวทีจะขายหน้าต่ออีกรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
คู่
หืมหืม
เออเมื่อไหร่หนูจะได้คำชมมั่งอ่ะ
อืม เมื่อไหร่ถึงได้คำชม เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะ
อืม
อ่าต่อมุกมา
ต่างกันนิดนึงเนาะ
ทำนิดนึงดีกว่าลูกไม่รู้สึกอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ